สวัสดีจ้า พี่น้องปองปายเบิดสุผู้สุคนมาเปิดกล่องมาก็มาเจอเครื่องแกงหน่อไม้จ้ะพี่น้องจ้าอันนี้หน่อไม้ของเรา หน่อไม้ต้มจืดแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะแหนงหน่อไม้สดๆแซ่บคักไปหามาจ้ะพี่น้องจ้าอันนี้ก็คือเตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้ว มีน้ำยานางเนาะ เครื่องแกงของเฮาโอ้ย มีอ่านบักบวบ บักบวบน้อย เห็ดหูหนูจ้ะพี่น้องจ้ะอันนี้คือลูกโหลดนะจ๊ะ ลูกโหลดอันนี้ ใส่เนาะ แล้วก็สิมียอดบักบวบ ยอด ฟักทองเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะหรือว่ายอดบักอื้อนั่นเองเนาะ ใส่ผักขาหอมๆนี่ เตรียมเครื่องเรียบร้อยอันนี้คือ อันข้าวเบื่อตำเนาะข้าวเหนียวแช่น้ำแต่ก็มาตำใส่กับบักเผ็ดจ้ะพี่น้องใส่กับบักพริกเนาะ นี่เราจะแกงหน่อไม้วันนี้ มาจ้ะพี่น้องค้างไฟก่อน ค้างหม้อขึ้นเรียบร้อยก็สิเอาน้ำยานางลงใส่จ้ะพี่น้องจ้ะ ทำคนเดียวถือกล่องอีกก็สิยากเนี่ย
แม่คะ
อะไร
อันนี้ใช่ไหมเนี่ยรสดีเนี่ย ใช่ไหม
ใส่น้ำยานางใส่น้อยๆก่อนใส่ใส่ลูกใส่
นี่เหรอ
ใส่แค่นี้ก่อนเนาะ
เอานี่เหรอ
เออหรือว่าใส่เบิด
เอา อันนี้เหรอ
เพื่อเฮ็ดเออเออเออรู้แล้ว
โยนไปใส่หม้อ
นี่ใส่น้ำยานางลงไปก่อนเลย
ทำโทรศัพท์หนู
แม่ เราก็จะเอา
แอบเอาโทรศัพท์หนู
อันนี้ใส่ลงไปเลย
แอบเอาโทรศัพท์หนูมาใส่
นี่ ใส่ลงไป เมนูประจำช่อง <laughs> ของโปรด แซ่บที่สุดคือแกงหน่อไม้นั่นเองจ้ะ นี่ เรียบร้อยฮะก็สิใส่ เครื่องลงไปเลยเนาะ ใส่ เห็ดใส่นี่ลงไปเนาะ ไก่ไปเนาะจ้ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งพอถนัด ใส่ลงไปแล้วจ้ะ เครื่องแกงของเรา เดี๋ยวหม้อรอหม้อเดือด เดี๋ยวใส่ เครื่องปรุง ปรุงเครื่องกันเลยจ้า ก่อนอื่นต้องใส่ผงพิเศษก่อนจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ พี่น้องสิตื่นซะแล้วเนาะ ใส่หลายแซ่บหลายจ้ะพี่น้องจ้ะ แล้วแต่คนมักเนาะจ้ะพี่น้อง ก็จะใส่รสดี
แม่ ดู
เอาไว้ลูกเอาไว้
เอาน้ำไว้ตาก
แล้วก็ น้ำปลาร้าของเรา
ต้องตากแม่อย่าใส่เยอะแม่อย่าใส่เยอะมันแล้วมันจะเค็ม
ใส่ลงไป แล้วก็ใส่น้ำปลา
เฮ้ยอย่าใส่เยอะมันจะเค็ม
ไม่เค็มนะคะ โอ้ยเสียงนี่จ้ะ แกงหน่อไม้ ง่ายๆสไตล์เราเองจ้ะ
หนูลองชิมแล้ว
มาเบิ่งหม้อแกงหน่อไม้ของเราก็ฟดอกๆเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ย แซ่บแซ่บหน่อไม้สดๆ มาเลยจ้ะพี่น้องที่เพิ่นอยู่ต่างประเทศเนาะ อาจจะบ่ได้กิน แบบสดๆ แบบบ้านเฮาเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ลูกโดดมึงเนี่ย ใส่ลูกโดดเยอะๆ แซ่บ เฮาก็ใส่ยอดบักบวบยอดบักอื้อลงไปเลยจ้ะ เพราะว่าบักบวบอีหยังสุกแล้วเนาะ นี่ อันนี้ซื้อ สดๆจากสวนเลยได้ยอดบักบวบกับยอดบักอื้อแล้วก็บักบวบหน่อยนี่ สดๆผักคาก็สดๆ
ดูไม่ถ่ายให้ตลอดเลย
นี่
โอ้ย มาลองชิมแกงน้อง
เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้อง
อันชิมมาไหม
เลี้ยวให้ซิมดูก็ได้
โอเค
ใจเย็นๆดู
โอเค
นี่เราก็จะใส่ผักขาลงไปเลย
ไว้บี
ของแซ่บของเรา
ของแค่ของเรา
ผักขาหอมๆ
ดูหัวเราะเลย
นี่จ้ะพี่น้องจ้า
โอ้สวยมาก
มาเลยจ้ะมุดจอมากินน้ำกันจ้ะพี่น้องจ้า
สวยมากเลย
พออย่าพูดสับสนแม่ดิ นี่ โอ้ ให้เบิ่งไกลๆจ้ะพี่น้อง ว้าว
เดี๋ยวชิมเลย
แซ่บแกงขุ่นๆด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะพอนี
แม่หนูอยาก แม่ หนูอยาก่ชิมเลยอ่ะ อยากชิมเลย
นี่จ้ะพี่น้องจ้ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงส่ำนี้แล้วจ้าขอบบุญ
ขอ
ขอบคุณพี่ๆน้องที่เข้ามารับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เด้อจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบาย